快乐在耳畔啰嗦，
เรื่องรูปหลายเหลี่ยม
青春笑出了酒窝，
ตอนที่ 5 การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมโดยแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม
爱是雨滴化作糖果，一颗颗洒落。
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะครับ โดยเราจะแบ่งออกเป็นรูปสามเหลี่ยมด้วยกัน2รูปนะครับ จากรูปภาพนะครับให้เราเนี่ยพิจารณาสี่เหลี่ยมกขคงนะครับ จะมีเส้นทแยงมุมก็คือเส้นกคนะครับ แบ่งรูปสี่เหลี่ยมนั้นออกเป็นรูปสามเหลี่ยมด้วยกัน2รูปนั่นเองนะครับ ได้แก่รูปสามเหลี่ยมรูปแรกก็คือรูปสามเหลี่ยมกคงนะครับ และรูปสามเหลี่ยมรูปที่2ก็คือรูปสามเหลี่ยมกขคดังรูปนะครับ ดังนั้นนะครับการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะครับ เราอาจหาได้จากการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะครับ ในรูปที่1ก็คือรูปสามเหลี่ยมกคงนะครับ และรูปสามเหลี่ยมรูปที่2ก็คือรูปสามเหลี่ยมกขคนะครับ ถ้าเราหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองชนิดนี้นะครับ จากสูตรที่บอกว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็คือเศษ1/2คูณความสูงคูณความยาวของฐานนะครับหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนี้ให้ได้แล้วนำมาบวกกันนะครับ เราก็จะได้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมกขคงนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะครับ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวอย่างนะครับ ให้เราเนี่ยแสดงวิธีการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ABC นะครับ โดยมีส่วนของเส้นตรง DB นะครับ ยาวเท่ากับ6 เซนติเมตร จากรูปนะครับ เราต้องวิเคราะห์รูปก่อนครับว่า โจทย์ให้อะไรเรามานะครับ หรือโจทย์บอกอะไรให้เรารับทราบบ้างนะครับ จากรูปสี่เหลี่ยม ADCB เนี่ยจะมี เส้น DB นะครับ เป็นเส้นทแยงมุม นะครับ เส้นทแยงมุม DB เนี่ยแบ่งรูปสี่เหลี่ยม ABCD ออกเป็นสามเหลี่ยม2รูปนะครับ สามเหลี่ยมรูปแรกก็คือสามเหลี่ยม DCB นะครับ ที่มีความสูงเป็น2เซนติเมตร และสามเหลี่ยมรูปที่2ก็คือสามเหลี่ยม DBA นะครับ จะมีความสูงเป็น3เซนติเมตรนะครับ ขั้นตอนในการทำนะครับ หาพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABD ก่อนนะครับ โดยเราจะได้ความสูงก็คือ 3 เซนนะครับ และฐานก็คือเส้นทแยงมุมที่มีความยาว 6 เซน แทนลงไปในสูตรเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง จะได้เป็นเศษ1ส่วน2คูณ3คูณ6 มีค่าเท่ากับ 9 ตารางเซนติเมตรนะครับ พื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปล่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปบนต่อก็คือสามเหลี่ยม DBC นะครับ ความสูงของสามเหลี่ยม DBC ก็คือ 2 เซนนะครับ ฐานก็จะเป็นเส้นทแยงมุมที่ยาว 6 เซน แทนลงไปในสูตรเศษ1ส่วน2คูณความสูงคูณฐานนะครับ ความสูงของสามเหลี่ยม 2 เซน ฐานยาว 6 ได้พื้นที่เป็น 6 ตารางเซนติเมตรนั่นเองครับ เมื่อเราได้พื้นที่ของสามเหลี่ยมทั้งสองรูปแล้ว ให้เราเนี่ยนำพื้นที่ของสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนำมาบวกกันนะครับ พื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปแรกได้ 9 ตารางเซนติเมตร พื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปที่ 2 ได้ 6 ตารางเซนติเมตรนำมารวมกันกลายเป็น 15 ตารางเซนติเมตรครับ นั่นก็คือ รูปสี่เหลี่ยม ABCD จะมีพื้นที่เท่ากับ 15 ตารางเซนติเมตรครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม โดยใช้เส้นทแยงมุมแบ่งรูปสี่เหลี่ยมออกเป็นสามเหลี่ยมด้วยกัน 2 รูป แล้วก็ไปหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมทั้ง2รูปนั้นซะ หลังจากนั้นนำมาบวกกันครับ ก็จะได้พื้นที่ของสี่เหลี่ยมที่เราต้องการ แต่ครูยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ง่ายกว่าวิธีนี้นะครับ นั่นก็คือการใช้สูตรของรูปสี่เหลี่ยมใดๆนะครับ สูตร พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมใดๆนะครับ จะมีอยู่ว่าเศษ1ส่วน2คูณเส้นทแยงมุมคูณผลบวกของเส้นกิ่ง เราจะต้องทำความรู้จักกับคำว่าเส้นกิ่งก่อนครับ เส้นกิ่งก็คืออะไร เส้นกิ่งก็คือความสูงครับ ความสูงของรูปสามเหลี่ยมที่เราได้จากการแบ่งรูปสี่เหลี่ยมออกเป็นรูปสามเหลี่ยมด้วยกัน2รูป โดยใช้เส้นทแยงมุมนะครับ ครูจะใช้รูปเดิมนะ รูปสี่เหลี่ยม A B C D นะครับ มีเส้นทแยงมุมก็คือ DB นะครับ และความสูงของสามเหลี่ยมก็คือเส้นกิ่งนั่นเอง เส้นกิ่งเส้นที่ 1 ยาว 2 เซน เส้นกิ่งเส้นที่ 2 ยาว 3 เซนนั่นเองครับ หลังจากนั้นแทนลงไปในสูตรเศษ1ส่วน2คูณเส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมยาว 6 เส้นกิ่งก็คือความสูงของสามเหลี่ยมก็คือ2บวก3นะครับ2บวก3มีค่าเป็น5เศษ1ส่วน2คูณ6คูณ5ผลลัพธ์ที่ได้จะกลายเป็น 15 ตารางเซนติเมตรเท่ากันครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการหาพื้นที่ทั้ง 2 วิธีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการบ้านของเรากันเลยนะครับ การบ้านของเรานะครับทำลงไปในสมุดคณิตเพิ่มเติมนะครับ ครูนำมาจากหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในหน้าที่ 66 ครูเลือกการบ้านมาให้นักเรียนเพียง 4 ข้อนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปและแสดงวิธีการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมดังต่อไปนี้ด้วยนะครับทำเสร็จแล้ว อัปโหลดรูปภาพลงในอัลบั้มวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมให้ถูกต้องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
快乐在耳畔啰嗦，青春笑出了酒窝，爱是。